พอรู้ว่าเราได้เป็นหนึ่งใน 30,000 กว่าวัดนะคะ ยิ่งมีความภาคภูมิใจยิ่งขึ้นนะคะ
โครงการกฐินเด็กดีวีสตาร์เนี่ยนะครับทำให้เด็กนักเรียนเนี่ยมีความรับผิดชอบ ได้เห็นถึงพลังบุญอันยิ่งใหญ่
กฐินะจีวรทุสัง
ปลื้มใจจริงนะได้ทอดกฐิน
ค่ะบุญกฐินสร้างบุญให้โรงเรียนด้วย หลอมรวมจิตใจระหว่างบ้านวัดโรงเรียนชุมชนนะคะ ทุกๆภาคส่วนได้พัฒนาหมดเลย
ได้ไปทำความสะอาดวัดทำให้วัดและโรงเรียนเนี่ยมีความใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นครับถือว่าโชคดีมากๆครับที่อยู่ในชุมชนที่อบอุ่นสมุทรสาครในช่วงบ้านแพ้วของเราเนี่ยนะครับเราร่วมมือกันทั้งผู้ปกครองคุณครูแล้วก็วัดอย่างคุณครูดนตรีอย่างเงี้ยเราก็ไปบอกจะต้องใช้กองแตกนะเขาก็จัดเตรียมให้ครับได้ไปบอกบุญทั้งโรงเรียนเลยครับมีผู้ใหญ่บ้านท่านผอ.ครับที่ออกไปช่วยกันนำทีมเด็กๆเข้าไปบอกบุญเนี่ยพ่อค้าแม่ค้ายิ้มแย้มแจ่มใสบางทีเราเดินเลยไปแล้วอยากจะเพิ่มเงินอีกก็ยังมีครับผมเรียกให้เราเนี่ยเดินกลับไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าอยู่ในอ้อมกอดของประชาชนชุมชนที่อบอุ่นครับ
เคยเข้าโครงการเด็กดีวีสตาร์ค่ะ ตอนนั้นอยู่ม.6 2552 ค่ะ ในตอนนั้นเนี่ยยังไม่รู้จักกฐินสำริดจนมาถึงวันที่เป็นครูเราไม่ได้ไปถึงฝั่งฝันก็เลยมุ่งมั่นว่า ตอนนี้เราเป็นครูแล้วเรามีโอกาสแล้ว เราอยากจะพาลูกๆของเราเนี่ยไปเป็นสะพานบุญที่ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตมันจะมีเด็กสักกี่คนที่ได้เป็นประธานกฐิน รู้สึกปลื้มมากค่ะปลื้มใจมาก เป็นความภาคภูมิใจของครูมาก แล้วก็ครูก็เชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องเติบโตไปเป็นเด็กดีของสังคมแน่นอนค่ะ
เริ่มแรกเลยก็ไปวัดพระธรรมกายค่ะนำความรู้กลับมาให้เพื่อน กิจกรรมต่อไปก็ไปบอกพระอาจารย์ค่ะ เกี่ยวกับการจัดงานค่ะ การเตรียมงาน แล้วก็การทำความสะอาดวัดค่ะ ช่วยกันทำเลยค่ะ เวลาหนูนั่งสมาธิหนูก็จะฝึกท่องคำกล่าวผ้ากฐินไปด้วยเลยค่ะ ใจหนูก็สงบค่ะ นิ่ง มีสติ หนูภูมิใจในตัวเองค่ะที่ว่าได้เป็นประธานกฐินสำริด
โครงการนี้นะคะเกิดประโยชน์อย่างมากเลยค่ะสร้างความสามัคคีให้กับชุมชนและโรงเรียนนะคะแล้วก็วัดนะคะบวรภูมิใจนะคะภูมิใจแล้วเด็กอะถ้าเราไม่มีกิจกรรมอะไรที่ให้วัดกับโรงเรียนเข้าถึงกันเนี่ยเด็กก็จะไม่ซึมซับแล้วก็ประเพณีแบบนี้มันก็จะหายไปในที่สุดอันนี้ก็เป็นโครงการที่เด็กได้ร่วมกับวัดแล้วก็เด็กจะได้ซึมซับวัฒนธรรมไทยไปในตัวค่ะเราชอบเด็กดี ดีต้องมาก่อนเก่ง เราจะปลูกฝังยังไงก็ได้ให้เด็กเป็นเด็กดีก่อน
แวบแรกคือขอบคุณมากเลยนะครับสิ่งที่สำคัญในการกระทำกฐินครั้งนี้คือเราจะได้ความร่วมแรงร่วมใจกันนะครับระหว่างผู้บริหารครูผู้ปกครองชุมชนนะครับแล้วก็นักเรียนเนี่ยรู้จักหน้าที่ของตนเองในการเป็นผู้ศาสนิกชนที่ดีนะครับแล้วก็เขาอาจจะได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตนะครับซึ่งเป็นการสร้างเมล็ดพันธุ์ที่แข็งแกร่งต่อไปในอนาคตส่งต่อไปยังสังคมต่อไปครับ
ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชา ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
แล้วก็ไม่นึกไม่ฝันว่าวันนี้เขาจะทำได้ค่ะเขาทำอะไรทำจริงภูมิใจเขามากพฤติกรรมเปลี่ยนไปเยอะก็คือว่าเขาทำการบ้านทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาหาเวลานั่งสมาธิค่ะภาคภูมิใจมากดีใจมากค่ะตื้นตันมากเลยวันนี้เขาเป็นเด็กดีค่ะคุณครูก็ดีทุกคนเลยนะคะให้โอกาสเด็กเรียนคือดีมากเลยค่ะเขาช่วยเหลือกันคุณครูช่วยเหลือเด็กมากค่ะดีใจค่ะทำความดีต่อไปนะลูก
สัปปริวารัง กฐินะจีวรทุสัง สังคัสสะ
สังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
สังโฆ
สังโฆ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าจีวรกฐิน
เรามาร่วมกันทำบุญ
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารนี้
เป็นบุญมงคลใหญ่สุดฝัน
พร้อมด้วยบริวารนี้
บุญใหญ่บุญนี้ที่เราปลื้มกัน บุญใหญ่บุญนั้นของฉันและเธอ มาเป็นประธานทอดกฐิน บุญ และทานที่พาใจใส บุญใหญ่บุญนี้นั้นอยู่ไม่ไกล รวมแรงใสๆของวีสตาร์เราวีสตาร์รวมใจพักทอดกฐินกันนะเธอ
ดีใจมากเลยที่เห็นน้องๆหนูๆเข้าวัดกันตั้งแต่เล็กๆครูบาอาจารย์ได้ชี้แนะชี้นำให้เขาเข้าได้วัดรู้จักพระคนไทยเคารพนับถือก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ
ทำได้ไว้มุ่งมั่นและ
บิดามารดาครูบาอาจารย์ที่ให้ความรู้นะได้ศึกษาเราเรียนไปพร้อมกับ มาศึกษาทางศาสนาไปพร้อมๆกันก็รู้สึกดีใจครับหลวงพ่อธรรมชโยแห่งวัดพระธรรมกายผมก็ครับโมทนาสาธุกับท่านนะครับที่ไม่ลืมวัดยกกระบัตรนะ
เด็กดีวีสตาร์เนี่ยที่โดยการสนับสนุนจากโครงการศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อธรรมชโยเนี่ยแล้วก็ให้เด็กได้มีส่วนร่วมเนี่ยตรงนี้อาตมามองว่าสำคัญมาก ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็ใจนักเลงดี เพราะว่าคือให้ชื่อเด็กเป็นประธานในที่จะกล่าวนำเป็นผู้นำในการกล่าวคำถวายเนี่ยดูจากการที่เขาฝึกฝนแล้วเมื่อกี้เขากล่าวนำถวายถือว่าชัดเจนมาก สิ่งพวกนี้เป็นการปลูกฝังเป็นการกระตุ้นที่ทำให้ศาสนาเนี่ยคือได้ฟื้นฟูทั่วประเทศ 30,000 วัด ถือว่าโชคดีของวัดนั้น มันเป็นโครงการที่ ทำให้เติมเต็มในเรื่องของพระวินัย การสะสมบุญเป็นเรื่องที่สำคัญ และบุญกฐินเนี่ยมันเป็นบุญใหญ่ขอให้ มีโครงการแบบนี้ไปเรื่อยๆ
จะมีสักกี่ครั้งครับที่เด็กเนี่ยจะสามารถนำเงินแสนมาถวายวัดได้นะโครงการกฐินเด็กดีวีสตาร์เนี่ยนะครับทำให้เด็กนักเรียนเนี่ยมีความรับผิดชอบได้เห็นถึงพลังบุญอันยิ่งใหญ่
สำหรับหนูมันยิ่งใหญ่มาก ก็อยากเชิญชวนให้มาเป็นประธานกฐินสำริดเด็กดีวีสตาร์ค่ะ ถ้าเราได้เป็นแล้วเราจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองค่ะ แล้วก็คนรอบตัวจะรู้สึกดีไปด้วยค่ะ
ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะหลวงพ่อธรรมชโยนะคะ แล้วก็ ลูกศิษย์นะคะทางวัดพระธรรมกายนะคะ ปัจจัยตรงนั้นนะคะได้มาสร้างประโยชน์ณที่แห่งนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากเด็กดีวิสตานะคะ ทางวัดพระธรรมกายได้มอบปัจจัยมาช่วยเหลือตรงนี้ก็รู้สึกว่าปลื้มบุญมากอยากจะขอบคุณนะคะ สาธุชนทุกท่านนะคะ จริงๆนะคะ จากใจที่ทำให้มีโครงการนี้เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโครงการดีๆแบบนี้นะคะ สืบต่อไปในทุกๆปีค่ะ
ขอบคุณคุณครูทุกคนค่ะ ที่สนับสนุนหนูให้เป็นประธานกฐินเด็กดีวีสตาร์ค่ะ กราบขอบพระคุณหลวงพ่อธรรมชัยโยด้วยค่ะ ที่ให้โอกาสพวกหนูได้มาทำกิจกรรมแบบนี้ พวกหนูสัญญาว่าพวกหนูจะสืบสานกิจกรรมแบบนี้ต่อๆไปค่ะ
รวมแรงใสๆของวีสตาร์เรามารวมกันทำบุญใส เป็นบุญมงคลใหญ่สุดฝัน บุญใหญ่บุญนี้ที่ เราปลื้มกัน บุญใหญ่บุญนั้นของฉันและเธอ มาเป็นประธานทอดกฐิน บุญการและทานที่พาใจใส บุญใหญ่บุญนี้นั้นอยู่ไม่ไกล รวมแรงใสๆของวีสตาร์ Hey.